ปากบอกรักฉันคนเดียวหมดทั้งหัวใจ แต่พอลับหลังทำไมกลับทำลายความรู้สึก เจ็บลึกทั้งหัวใจ เธอเปลี่ยนไปรักใคร ทำไมเธอจึงใจร้ายอย่างนี้
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกๆท่านเลย ก็มาพบกับ jk jk kik เช่นเคยนะคะ แล้วว่าวันนี้ก็มากับเพลงลับหลังทำไมของพี่น้ำชาเชนันอีกด้วย ก็เป็นเพลง เออเป็นเพลงซึ่งค่อนข้างที่ออกดูใหม่เหมือนกันนะคะ เพิ่งจะออกซิงเกิลมาได้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เอง ก็ลองไปฟังกันดูได้นะคะ วันนี้ เห็นกิ๊กแต่งตาดำขนาดนี้ไม่ได้ไปโดนชกที่ไหนมาอะไรยังไงนะ แต่ว่า ตามันไม่เท่ากัน คือ มันจะแก้ไขยังไง ก็คือต้องใช้สีดำนั่นเองนะคะ ก็อาจจะทุกคนอาจจะดูแบบว่า เอ้ย ไม่ค่อยคุ้นเคยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็นะ แต่มันแต่งไม่แต่งก็น่าเหมือนกันนะเนาะ ต่อมาวันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับผิวเรียบเนียนไร้เส้นขนอย่างไรบ้าง คือเขาบอกว่าความเรียบเนียนแบบไร้เส้นขนเนี่ยเอ่ออย่างเช่นบนเรียวขาหรือว่าใต้วงแขนของผู้หญิงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ตามแนวแบบว่าบิกินี่ก็คือสิ่งจำเป็นที่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยไม่ควรที่จะละเลยนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่คุณเนี่ยต้องใส่ชุดที่ต้องโชว์ผิวสวยๆของคุณ การที่ทำให้ผิวเนี่ยมันดูเรียบเนียนไร้เส้นขนไม่ใช่แบบว่ายกขึ้นมาแล้วเฮ้ยขนเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณอาจจะถอนไปแล้วแต่ยังมีตอตออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูเราก็จะทำให้มันดูเรียบเนียนไร้ที่ติไร้เส้นขน ซึ่งมันก็มีอยู่หลายวิธีเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเออมันก็จะมีวิธีง่ายๆ แล้วก็ประหยัดที่สุดก็คือการโกน และถ้าคุณอยากโกนขนให้ดูเรียบเนียนไร้ปัญหาก็อย่าลืมใช้เคล็ดลับของเราด้วยนะคะ โกนยังไงให้มันไม่มีแบบ มีร่องรอยหรือว่ามี ลักษณะเกี่ยวกับยังไงดีอะจะพูดยังไงดีคะ คือเหมือนกับเป็นตอนะ อ่ะเขาบอกว่าก่อนเราโกนเนี่ย ก่อนคุณจะโกนมันทุกครั้งเนี่ย คุณควรที่จะอาบน้ำด้วยน้ำอุ่นนะคะ เพื่อให้เส้นขนเนี่ยมันนุ่มและก็อ่อนตัวลงด้วย ซึ่งมันก็จะช่วยให้โกนง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ทาครีมโกนขนหรือว่าเอ่อครีมลื่นๆ เพื่อที่จะป้องกันการระคายเคืองจากการโกน จากนั้นแล้วเนี่ยก็ใช้มีดโกนคมๆนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆที่จะโกนเส้นขนออก ถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นที่จะต้องโกนรอบที่ส องก็อย่าลืม อย่าลืมหล่อลื่นผิวด้วยบริเวณนั้นซ้ำอีกหนึ่งครั้งด้วย ส่วนเวลาที่โกนขนตามแนว บิกินี่หรือผิวใต้วงแขนเนี่ยควรที่จะใช้มีดโกนขนาดเล็ก และก็เจลสำหรับการโกนขนด้วยนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้คุณเนี่ยโกนขนในบริเวณที่ยากจะเข้าถึงเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และก็คือควรที่จะโกนในทิศทางไปในทางแนวเดียวกันเนาะที่ขนเนี่ยมันงอกขึ้นมา ซึ่งมันก็จะช่วยป้องกันการเกิดเอ่อการเกิดขนคุดได้ขนคุดก็คือเป็นตอๆนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ตามด้วยโลชั่นตามปกติเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีแบบว่าตุ่มแดงๆเกิดขึ้นหลังโกนขนแล้วเนี่ยก็ควรที่จะเลือกใช้โลชั่นที่มันมีส่วนผสมของกรดไกลโคลิก หรือว่ากรดซาลิไซลิก เพื่อที่จะแบบว่าบรรเทาอาการได้นะคะ ก็ลองไปหาดูแล้วกันว่าเออกรดพวกนี้มันคือยังไง มันมีลักษณะยังไงบ้างถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆ ที่มาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลิซ่ากูรูนะคะ และ jk kik ก็ลาไปก่อนค่ะ วันนี้มีเรื่องสั้นๆกระชับใจความให้ทุกคนค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เรื่องราวดีๆเหล่านั้น ที่เราเป็นคนสร้าง